ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมที่กูดิสันพาร์คครับวันนี้แมนยูบุกมาเยือนเอเวอร์ตันถึงที่เลยนะครับผมวันนี้เริ่มเร็วเลยเพราะว่าเครื่องผมแม่งร้อนจัดนะครับผมแล้วจังหวะนี้ยังไงครับเอ้ยออกมาริมเส้นแล้วแฮร์ริสันแจ็คแฮร์ริสันโยนเข้ามาติดบล็อกมาเลเซียครับตั้งตัวไม่ทันกันนะเด้ <laughs> ตื่นตัวหน่อยวัยรุ่นที่นี่พรีเมียร์ลีกแล้วเว้ยจะมา intro อะไรทุกตอนคอร์เนอร์ของทางเอเวอร์ตันครับโยนเข้ามา ลุงบูนรับสบายครับจังหวะนี้แล้วทางนู้นแอนโทนียืนว่างอยู่เฟี้ยงไปแอนโทนีจับบอลแรกดีครับเลือกเลาะริมเส้นไปเดี๋ยวนี้แกไม่ค่อยวิ่งแล้วนะครับผมรอเพื่อนเติมมาจังหวะนี้ฮอยลุน เบอร์บูโน่เฟอร์นันเดส ให้ไปที่ฮอยลุนเหลี่ยมซ้ายทางขวามีเติม จังหวะนี้ล้ำหน้าหรือเปล่าไม่มีธงแอนโทนีก็ยิงซ้ายเลยสิครับโอ้โห 1-0 จากแอนโทนีเดอะบุลครับ3แต้มจะไปไหนไกลว่าโอ้โหขึ้นนำเร็วขนาดนี้เอาวะวันนี้เริ่มต้นด้วยความคึกขนอง <laughs> เกมในช่วงครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยเราเหนือกว่าเอเวอร์ตันชัดเจนนะครับผมทางเจ้าบ้านยังตั้งเกมกันไม่ได้เลยนะครับโอ้โหนี่สินะข้อดีของการเริ่มเร็วนะครับฮอยลุนยังไงฮอยลุนทางขวาโทนี่ล็อกเข้าซ้ายแล้วให้ไม่ดีครับลูกนี้เป็นเกมของทางเอเวอร์ตันบ้างครับดูซิว่าจะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลุงบูนมึงต้องยืนเฝ้าประตูแรดฟอร์ดน่าจะทนไม่นานนะครับครึ่งแรกไม่ได้มีจังหวะปะทะกันเท่าไหร่บวก1นาทีครับ บูโน่ ให้มาฮอยลุนไหลไปแล้วยิงกันตรงนี้โอ้โห 2-0 ไปเลยครับเฮ้ยครึ่งแรก 2-0 แบบยังไม่ได้ออกแรงเซฟนี่มันฟอร์มแชมป์ไหมเนี่ย <laughs> โอ้แอนโทนีครับลุ้นแฮตทริกซะแล้วครับผมลูกรักของเอริกเทนฮากจบครึ่งแรกที่กูดิสันพาร์คครับเอาจริงไม่ต้องมีกูก็ได้นะ <laughs> เอากูมาทำไมเนี่ยเดี๋ยวก็ดาโลไปที่อูกาเต้ครับอูกาเต้ไหลไปบูโน่สัก 3-0 ไปจะได้แบบว่าสบายไปเลยเกมนี้นะครับอูกาเต้ไหลไปลาสมุดฮอยลุนต่อแรดฟอร์ดไหลมามาเลเซียไทยเร็วมาเลเซียให้มาบูโน่ครับบูโน่เคาะมาเลเซียพลิกหาเรียเปิดแต่เปิดไม่ได้แล้วฝืนเข้ามาแรดฟอร์ดยิง 3-0 ไปเลยครับโอ้โหสบายแล้วครับวันนี้โอ้หมดจดจริงๆลูกทีมของเอริกเทนฮากครับด้านนี้ไม่มีจังหวะยิงแม้แต่ครั้งเดียวครับเอเวอร์ตัน เฮ้ย ยังไงนี่พักเลยครับลุงบูนพักเลยให้โอนาน่าลงมาซะหน่อยเดี๋ยวหาว่ากูโกหก <laughs> จบเกมก็แมนยูชนะไป 4-0 นะครับผมถือว่าเป็นการเปิดคลิปแบบใหม่นะ feel good โอ้โหแบบ3แต้มอิ่มๆไอคนตระกูลบ๊อบนี่มันเป็นอะไรกับแว่นตาเปล่าวะไอตอนบ๊อบบาร์บี้ล่างใส่แว่นสงกรานต์อ่ะแม่งก็โหดใช่ไหมไอลุงบูนใส่แว่นนี่ก็แพ้ไปเกมเดียวจาก10กว่าเกมนะครับผมจะมอบทุกสิ่งและทำทุกอย่างเพื่อ support เจ้านายของผมอย่างเอริกเทนฮากอย่างเต็มระบบโอ้โหระบบอะไรก่อนเอากูออกไปหม่งประตูเนี่ย <laughs> แล้วนี่มึงพากูซ้อมอะไรเนี่ยให้กูซ้อมเลี้ยงบอลเดี๋ยวเดี๋ยวเทนฮากไม่ใช่ละไอเรื่องนี้นี่ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะหลังจากหลายๆเกมที่ผ่านมาเนี่ยลุงบูนต้องออกไปเล่นลูก corner ใช่ปะแล้วก็แบบหลายครั้งหลายคราที่พลาดลงไม่ทันแล้วก็เสียประตูก็เลยมีหลากหลายคอมเมนต์ที่ถามเข้ามาแล้วครับว่าเฮ้ยทำไมทำแบบนี้ทำไมต้องขึ้นไปเติมด้วยไม่ขึ้นไปเติมไม่ได้เหรอคำตอบก็คือไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นแท็กติกโค้ชด้วยความที่มันเป็น player mode อ่ะมันเป็นโหมดผู้เล่นเราต้องเชื่อฟังโค้ชทุกอย่างนะครับผมถ้าอยากจะปรับเปลี่ยนแท็กติกเนี่ยต้องไปเล่น manager mode นะก็คือโหมดผู้จัดการทีมหรือถ้าให้พูดในทางเทคนิคเลยเนี่ยคือตัวเกมอ่ะมันมองว่าลุงบูนอ่ะแม่งมีค่าจัมที่สูงรูปร่างดีบวกกับค่าโหม่งที่ก็ค่อนข้างโอเค นะอัลกอริทึมมันก็เลยมองว่าเฮ้ยเอาไปช่วยมงดีกว่าโดยที่มันลืมไปว่ากูเป็นประตูเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้ลูบูนขึ้นไปเติมเนี่ยก็ต้องเอาค่าจัมป์หรือค่ากระโดดออกนะครับผมซึ่งประตูมันต้องกระโดดนึกออกปะยังไงก็ต้องมีไว้ถ้าเริ่มเล่นแบบคนทั่วๆไปแบบว่าดาวรุ่งเรื่องอะไรเงี้ยคือค่าจัมป์มันไม่ได้สูงขนาดนี้แต่คือลุงบูนแม่งเริ่มตอนอายุ50ไงทุกอย่างมันเลยแบบใกล้ตันแล้วเพราะงั้นผมคิดว่าถ้าเราต่อต้านไม่ได้เราก็เข้าร่วมแม่งเลยดีกว่าผมจะรี skill ความเร็วออกให้หมดเลยนะครับผมแล้วไปอัพค่าจบสกอร์และนี่คือค่าพลังจบสกอร์ทั้งหมดที่ผมอัพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าจบสกอร์ฟรีคิกลูกมงรวมถึงการยิงจุดโทษเนี่ยผมจะรับจบเองทั้งหมดนะคือต่อไปนี้จะไม่ใช่แค่ขึ้นไปมงตอนเล่นลูก corner ละลูก set piece ลูกอะไรกูเอาหมดไหนๆมันก็มา way นี้แล้วก็ต้องไปให้สุดครับแต่ว่าทักษะการเซฟประตูเรายังเหนียวเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้เอาทักษะการเซฟออกนะทีนี้มาดูตารางคะแนนซะหน่อยหลังจากที่เก็บ3แต้มไปเกมเมื่อสักครู่อุ้ยมี51แต้มเท่าวิลล่านะครับตอนแรกกะเอาแค่พื้นที่ UCL แหละแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องมองถึงแชมป์แหละครับผมอ๋อแล้วเกมเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นเกมนัดที่40ของลุงบูนในสีเสื้อแมนยูนะครับรวมทุกรายการนะเพราะฉะนั้นใครที่กดไลค์คลิปนี้ผมขอให้คุณมีเงินล้านในบัญชีธนาคารก่อนอายุ40นะครับผมเชื่อว่าคุณทำได้ไม่เกินความสามารถพวกคุณแน่นอนเพราะขนาดลุงบูนก็ยังมีแล้วตั้ง1ล้านนะครับไหนๆก็อัพมาแล้วขอลองของหน่อยสิ ปั๊บ เอา อะไร เกมที่2ของวันนี้เราเปิดบ้านเจอกับอิปสวิชทาวน์นะครับผมหวังว่าจะทำให้ลุงบูนได้ออกแรงมากขึ้นนะดาโลต่อเอนโทนี่ครับผมบูโน่โอ้ยดึงจังหวะนี้สวยมากแล้วฮอยลุนลาสมุดฮอยลุนไหลต่อมาที่บูโน่เฟอร์นันเดสบูโน่กดเต็มขวาลูกนี้ติดเซฟครับมาช่วงเวลาที่กูรอคอย ไหนดูสิขอแบบเอาตรงกลาง นะขอแบบกลางหัวพอดีเป๊ะยังไงจังหวะนี้บอลอยู่ไหนเฮ้ยเอ้าเฮ้ยใครยิงเกิดอะไรขึ้นรอกูด้วย <laughs> โอ้เป็นปาวาครับประเดิมประตูแรกในสีเสื้อ manchesterunited นะครับผมคือกูก็ไม่รู้หรอกว่ามึงยิงไงกูสุดยอดไว้ก่อน <laughs> มาไงวะเนี่ย โยนมาปั๊บแล้วอุ้ย ยิงเลยเหรอ โอ้สุดยอดลุงบูนยังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> เดโกโลเปสด้วยแต่บอลอิสวิตนี่มันมาสู้อ่ะไม่เหมือนตอนเอเวอร์ตันนะเนี่ยยังไงเดวิส บีบหน่อยบีบหน่อยอย่าให้มันยิงเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห มันโอ้โหมันกะจะยิงแบบเสยใต้คานนั่นน่ะแล้วโอ้โหกูถามจริงเหอะมึงก็ให้กูเล่นทุกระยะเลยหรือยังไงกันให้กูแบบระยะหวังผลหน่อยก็ได้แม่ระยะนี้ใครมันจะยิงได้วะต้องเล่นสั้นไปก่อนครับแล้วก็ค่อยให้เพื่อนไหลให้เพื่อนไหลแล้วกดเลยโอ้โหลงเลย <laughs> แล้วก็จบครึ่งแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับโอ้ถือว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการผมว่ามันดีนะตรงที่แบบเวลาเราเจอทีมที่เล็กกว่าอะไรเงี้ยชื่อชั้นแบบว่าไม่ได้เท่าเราแล้วเราชนะได้แบบ ควรจะชนะได้อะ ซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเว้ยแต่โอ้ยโอ้โหแต่ช่วงหลังมาเราชินกับแมนยูที่สามารถแพ้ได้ทุกทีมไง แต่จริงแมนยูมันต้องแบบนี้ครับเจอทีมเล็กเนี่ยมันต้องเอาให้อยู่ corner จังหวะนี้ เหมือนเดิมเหมือนเดิมขอรอ ขอเลือกมุมรอแล้วก็ให้เพื่อนหม่งตั้งแล้วบอลตกพอดีแล้วยิงโอ้โห ยิงไม่จับเลยครับลุงบูนแม่สัญชาตญาณกองหน้าครับแอนโทนี คาเซมิโร่ครับ กานาโช ยกไปไม่ได้ลุ้นเลยครับจังหวะนี้แต่บอลมาตกที่แอนโทนี่ไหลมาบูโน่ เฟอร์นันเดสเอ้ยกานาโชยิงโอ้โห 2-0 เลยครับจากเลโดกานาโช หอยลุ้นออกส่งอาจารย์ดูลงมาแต่หลังๆมาเกมรับเราแม่งเล่นดีขึ้นจริงๆนะหรือเป็นเพราะอย่างนี้วะที่เทนฮากเสริมกองหลังมาเยอะๆเพื่อให้มันเกิดการแข่งขันที่สูง10 คนน่ะกองหลังระดับตัวจริง10 คนน่ะใช่ไหมล่ะมันก็ต้องแบบ ขยันซ้อมขยันเล่นให้มันโอ้โห 3-0 ครับฟอร์มแรงแบบนี้จะได้เล่นเต็มเกมสักเกมไหมเนี่ยขอเปลี่ยนออกเลยครับผมวันนี้ก็เหนื่อยกว่าเกมแรกหน่อยนะครับผมได้เซฟ1ครั้งแบบสบายๆจบเกมก็ชนะไป 3-0 ครับ part นี้แม่ง part ปั๊มแต้มหรือเปล่าวะขอดูโอ้โหตารางคะแนนอันดับ2แล้วนะครับทุกคนไปกันต่อเกม FA ครับรอบ5ครับคือมันมีบอลถ้วยมาคั่นนะเนาะเราก็ทิ้งไม่ได้หรอกถ้วยนี้เอาเหมือนกันนะครับผมมาลุ้นกันครับว่าจบเกม90นาทีจะเป็นยังไงจะอยู่ยืนครบยก90นาทีหรือเปล่านิวคาสเซิล ช่วงนี้ฟอร์มผมแรงมากนะครับแต่จังหวะนี้มาแล้วโอเคมาร์ติเนสเก็บได้ครับแอนโทนี่ มีรุม3ทางนี้มีช่องนั่นแหละเพื่อนดีดโอ้โหโป๊กแม่งเซฟสวยชิบหายฮอยลุนลากริมเส้นมาครับยังไงไหลตามช่องและฟอร์ดพลิกเข้าขวายิงเลย โอ้โห มึงยิงไม่ตรงกรอบได้ยังไงวะลูกนี้จังหวะนี้เป็น set piece ของทางแมนยูครับแล้วโอ้โหจะเป็นใครล่ะที่จะมารับผิดชอบระยะนี้ถามว่าใครจะยิงได้ฮะรู้จักเปล่าเดวิดบูนแฮมอ่ะไปเต็มหลอด แล้ว เรียง เอ้ยได้ลุ้นอยู่เบนจาแมงปาวาให้คาเซมิโร่ช้าแล้วคาเซแล้วโดนตัดเร็วจังหวะนี้ไอ้โจลิตันข้างในมีอีซัก โยนไกลเลยมงโอ้ย จังหวะ2เนี่ยเฮ้ยติดบล็อกครับแล้วจังหวะนี้บูโน่กิเบไลจะยิงไกลไหมดีไซค่อยติดอูกาเต้ครับแต่ยังไม่พ้นมาที่ลองซับไม่ได้ไปต่อที่แอนโทนี่ให้ไปที่ฮอยลุนครับจังหวะนี้บูโน่ทางซ้ายมีแรดฟอร์ดบูโน่ไหลไปมาคัดข้างหน้ามีดาโลไม่ใช่ดาโลฮอยลุนนะครับผมหลอนแล้วกู <laughs> มาที่บูโน่ครับมาลาเซียตัดเข้าในเหลี่ยมขวายิงไม่ได้ไหลให้เพื่อนอย่างนั้นแหละแล้วยิงโก แอนโทนี่ ว่าที่บอลลงดอสมัยหน้านะครับคนนี้ราคาตั้งกี่ร้อยเท่าไหร่นะ100 ล้านป่ะแอนโทนี่ยังหน้าปลอมอยู่เลยนะครับผมโอ้ได้ไงใช่ป่าวทุกคนตอนนี้สถิติย้ายตัวแพงสุดของแมนยูคือแอนโทนี่ใช่ไหมผมก็ลืมไปหมดแล้วเพราะว่าแม่งก็ย้ายแพงกันทุกตัวจบครึ่งแรกที่เซนต์เจมส์ปาร์คครับไปลุยต่อครึ่งหลังเลยอามิรอนขึ้นเกมมาข้างหน้าอีซักหาช่องอยู่ ยังไงเอามิรอนลากตัดในไหลอีซักมามึงยิงมา โอ้มาดิวะซานโดโตเนลลี่โอ้อีซัก เจ๊เก้คลองบอลไปเลิศแล้วดูมันให้ดิโอ้ยังไงแฮร์รี่เคนยังไงครับอมยาสาบานตัดในอีซักเฮ้ย โอ้ยแม่งเอ้ย ทำไมวะตีจนขาตัวเองแดงหมดแล้วเนี่ย <laughs> คือมันยิงทะลุตัวบล็อกมาแต่เราแบบเราก็พุ่งแบบเร็วแล้วนะดูดิลอดดากมาเลยอ่ะโอ้ ถ้าเซฟได้นี่แม่งจะเป็นเซฟแห่งฤดูกาลเลยครับ เสียดายเสียดายมากๆรอบนี้แหละมึงโดนแน่มาเหลี่ยมซ้ายต้องเหลี่ยมนี้ยัดเข้าไปมงตั้ง มาใครก็ได้ตั้งโอ้ยนี่มันกูนี่หว่าหายแล้ว โอ้ ไม่กูไม่ลงอ่ะกูจะช่วยเพื่อน pressing โอเค นั่นแหละตามแผนที่เราซ้อมมา ไปไปไปออกริมเส้นแข่งเอาไม่ใช่กูสิริมเส้นต้องเป็นคนอื่นกูต้องรอมงไปนั่นแหละ รอไม่รอก็ได้ ชิบหายแล้ว นี่แหละครับหายนะของแท้เอ้ย อ่ะกู make sure มึงเล่นกันเลย <laughs> เข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษครับทุกคนทางแมนยูส่งเมสันเมาส์มาแทนมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ เอ้ยมาสู้กันอีกตั้งหนึ่งบอกทางนิวคาสเซิลครับโทเนลี่ให้มาอีซักโอ้ชิบหายแล้วอีซักจังหวะ 1-1 นี่ไม่นานโอ้ สบายโอเคมาเดลิกครับมาท้ายเดลิกให้ไป เมสันเมาส์กูเห็นมึงสักทีแม่งเอ้ยเซิร์เซ่วิ่งแล้วสวยความเร็วมีเปล่า มีก็แปลกแม่งเอ้ยบูโน่เอาเซิร์เซ่พิงแล้วไปยังไงเอาให้ได้เอาให้ได้ยิงโก ยอดครับอาจารย์ดูโอ้ super sub จริงครับวันดีแล้วที่ไม่ได้ลุ้นอุ้ยไม่ยังไม่พูด <laughs> ขอให้เกมจบก่อนเพราะผมอ่ะไม่ได้อยากดวลจุดโทษเลยเว้ยแบบไม่อยากดวลอ่ะอยากให้มันจบในเกมครับแล้วจานดูจัดให้ครับลูกนี้ทุกคน118แล้ว118แล้วช้าๆไม่ต้องรีบจานดูไป ดึงกานาโชดึง ค่อยๆค่อยๆเซฟเซ่ชิบหายแล้วแต่ไม่ด่า ครับแต่1 นาทีนี้ก็ไม่แน่เหมือนกัน1 นาทีสุดท้ายมันไหลแล้วเฮ้ย มาโอ้ คือโอ้โห ตั้งแต่ผมเล่นซีรีส์ Player Mode มานะตำแหน่งผู้รักษาประตูนี่ทำกูโลกที่สุดละโอ้จังหวะเมื่อกี้คือสติแตกครับ <laughs> เอาตรงเลยคือกระเจิดกระเจิงไปหมดโอ้ต้องมาตัดสินกันที่การดวลจุดโทษแล้วครับผมขอเอริกเทนฮากยิงเป็นคนที่3นะครับทุกคนขอแบบเป็นตัวเปลี่ยนเกมหน่อยนะ ยังไง มองหน้าเท้าแล้ว มาดิ ครับเซิร์ฟเซ่ โอเค เฮ้ยได้แก้ตัวเว้ย ได้แก้ตัวอีซักมึงมา โอ้โหแม่งไม่ชอบเลยว่ะตัวเนี้ย <laughs> เอาบูโน่ครับ โอ้ตัวนี้ชัวร์ตัวโปรอยู่แล้วตัวนี้ อาราบา โอ้โหนิกโป๊ปได้ข่าวว่าเหนียวมึงอะกูอะค่าจุดโทษเกือบ100มึงจะเซฟได้ยังไงมาเมมเลย มาดิ Let's go Ramos <laughs> เอาให้เข้าเมสันเมาส์เมสันเมาส์โก จบสักที เข้ารอบต่อไปครับสำหรับฟุตบอล FA ครับนะครับผม Glory Glory แมนยูไนเต็ดอุ้ยเดี๋ยวนะมีอีเมลหนึ่งฉบับจากบอร์ดบริหารแมนยูชิบหายแล้วกูไปทำอะไรไว้หรือเปล่าวะเนี่ยขอเข้าไปดูหน่อยสิ ไล่กูออกปะวะอ๋อ reschedule เฉย <laughs> ตกใจแม่งก่อนเกมไปเจออาร์เซนอลผมขอแยกซ้อมเดียวหน่อยครับทุกคนคือผมมีปัญหากับจังหวะออกไปตัดจริงว่ะไม่รู้จะ ออกไปตัดยังไงให้มันแบบโอเคอ่ะ ถ้าออกไปสุดก็เสี่ยงโดนล็อกโดนอะไรนะ แล้วบางทีเวลาไปแข่งจริงมันชอบเบี้ยวอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันโอ้เดี๋ยวลูบูน <laughs> แค่นี้แข้งขาอ่อนวิ่งเข้าระยะหยุดเซฟโอเค วิ่งเข้าระยะหยุดเซฟโอเค วิ่งเข้าระยะ หยุด เซฟโอเคตอนแข่งจริงต้องท่องแบบนี้ทุกคน <laughs> วิ่งเข้าระยะหยุดเซฟโอเคเกมสุดท้ายวันนี้เจอกับอาร์เซนอลครับ เจออันใหญ่เลยครับบาร์เบอร์นี่ดาวซันโวพรีเมียร์ลีกณเวลานี้นะครับผมล่าสุดคือยิงแซงซอนฮึงมินไปแล้วนะครับทุกคนเกมสุดท้ายของวันนี้ครับโอ้โหบรรยากาศที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็แสงมันจ้าซะเหลือเกินแสบตาไปหมดดีนะที่เรามีแว่นกรองแสงนะครับผมแต่ยังขายตอนนี้ไม่ได้รอพักครึ่งก่อน <laughs> เอาจังหวะนี้ครับแอนโทนียังไงยังดึงบอลไว้กับตัวเองแต่ไปส่งให้กาเบรียลมากาเยสสักกันมันคนละทีมไปบ้าแม่โอเดการ์ดให้มาที่บูกายาซาโก้ครับยังไงบาร์เบอร์ตัดลายมาแล้วบาร์เบอร์มีเพื่อน ออกไปยืนตำแหน่งอะไรวะลืม <laughs> ไอ้เอ้ยแม่งแบบโดนอีกแล้วครับก็ออกไปแบบเข้าระยะแล้วนะ เข้าระยะกลมๆแล้วก็หยุด คือ มัน action สุดท้ายอ่ะมันเหมือนกระโดดหลบบอลเลยเว้ยผมว่าผมยืนตำแหน่งดีแล้วนะแต่ดูดิเนี่ยมันแบบมันหลบอ่ะแทนที่มันจะบังทั้งตัวแบบเนี้ยมันโดนไปแล้วไม่เป็นไร move on ให้ไวครับเรายังพอมีเวลาให้กลับมาได้แต่ตอนนี้คือโอ้โหอาร์เซนอลมาดุจัดเลยนะทุกคนแม่งต่างกับ2เกมแรกราวฟ้ากับเหวแล้วครับบาร์เบอร์ให้มาอีกแล้วครับบุกาย่า มา เอาอีกแล้วโอ้ยแม่งเอ้ยโอเคผมจะรอดไหมเนี่ยวันนี้10นาทีแรกวันนี้ยังเป็นของอาร์เซนอลทั้งหมดนะครับผมโอ้มาอีกแล้วเลอันโดทอสซาข้างในมีบาร์เบอร์เลอันโดทอสซามาที่บ๊อบบาร์เบอร์เข้าขวาแล้วไหลเพื่อนยิงกันโอ้โห โอ้กูเละแน่ครับวันนี้ โอ้ โหเละแน่ครับ <laughs> ทอสซา ยังไง เลโนทอสซาครับ ให้มาบาร์เบอร์อะไรแก โอ้โหล่อเป้าแบบนี้ กูจะโดนกี่ลูกเนี่ยวันนี้บาร์เบอร์โอ้ย ดูดิ สวย เฮ้ยมาเฮ้ยลูกแรกมาเร็วอยู่ได้ เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งวิ่งดีใจมึงไปเอาบอลกลับมาเล่นก่อนเฮ้ยลูกแรกตีไข่แตกเร็วแบบนี้ถือว่ายังมีความหวังครับทุกคน ทอซาโอ้โหพลิกทีเดียวหายทั้งแผงเลยยังไงจังหวะนี้ โอ้ย มาแล้วมันมาแล้ว โอ้ย โอ้ยท้อเลยกูเกมนี้ท้อชิบหายเลยวางต่อครึ่งหลังทุกคนท้อได้แต่ห้ามถอยเราต้องสู้ต่อครับถ้าจะถอยเนี่ยไปถอยแว่นออฟตัสดีกว่านะครับผมทุกคนอย่างที่ทุกคนทราบครับตอนนี้แว่นอาเนียขายดีมากจนแบบมันหมดไปแล้วนะครับต้องรอรอบใหม่ edition นี้คิดว่าจะมาอีกทีเนี่ยน่าจะช่วงธันวาเลยแหละครับผมเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้จับจองเนี่ยก็รอรอบหน้าได้แต่ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าทางออฟตัสยังมีรุ่นอื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นแฟนทอมรุ่นสปิทไฟที่ผมใส่อยู่หรือรุ่นอื่นๆอีกมากมายที่มีให้เลือกหน้าร้านนะครับผมบอกเลยว่ามีให้เลือกทุกแนวไม่ว่าจะเป็นแนวแฟชั่นแนวใส่ทำงานหน้าคอมแต่ไม่ว่าจะแนวไหนเนี่ยบอกเลยว่าแข็งแรงทนทานทุกตัวนะครับเพราะว่าเขาใช้วัสดุเกรดพรีเมียมอย่างดีและเลนส์ Regina X ก็ช่วยกรองแสงสีฟ้าได้อย่างดีนะครับผมและที่สำคัญสามารถตัดแว่นสายตาได้ด้วยไม่ว่าจะสั้นจะเอียงเนี่ยสามารถบอกเขาได้เลยเดี๋ยวทางร้านเขาจัดให้หมดนะครับและอย่าลืมใช้โค้ดZEANFIFAด้วยนะครับผมคุณจะรับส่วนลดอีก 100 บาท กลับเข้าสู่เกมการแข่งขันนะครับผม โอ้ยหลังจากพักเบรกโฆษณาไปหวังว่า นะโมเมนตัมจะกลับมา คือแม่งใจเสียมากเลยครึ่งแรกโดนไป 3-0 แบบรัวๆเนี่ยบาร์เบอร์เฮ้ย โอ้โห เอาหน่อยเอาหน่อย สู้เพื่อลุงเว้ย ลุงอยากได้บอลลงดอร์ก่อนตาย <laughs> ซึ่งต้องได้แชมป์ก่อนนะครับผม ถึงจะมีโอกาสได้บอลลงดอร์โอเดกัดโอเดกัดโอเค แอนโทนีฝากด้วย ไป แอนโทนีโอ้โห แล้วมึงจับบอลเล่นก่อนก็ได้ บาร์เบอร์ครับ โอเค ตามซ้อมเลยครับลูกนี้คาเซมิโร่สั่งเพื่อนแล้วครับให้ส่งไปข้างหน้าหน่อย เราต้องการประตู อย่ามัวส่งขึ้นหลัง เติมมาแล้วมาสวี บูโน่ยังไม่ให้ ข้างในโยน แฮนด์บอลจัน โอเค ระยะเนี่ยกูบอกเลยนะ กูต้องยิงว่ะ เพราะว่าต้องเอาลูกหนักเข้าว่าครับ แต่อาจจะต้องแบบเน้นให้ลูกมันไซส์ก้อยนิดนึง แล้วก็เผื่อระยะประมาณนี้ มันจะไซส์ให้ไหมนี่ต้องถ้าไซส์ก้อยต้องทางนี้ดีกว่าลืมไป ปั๊บหนาๆเลยเหลี่ยมนี้หนาๆเลย กดไปหนาๆเลย หนาๆเลย เฮ้ย โอ้ สุดยอดครับบ๊อบบาบูนโอ้ยเดี๋ยวมึงไม่ใช่คันโตน่า <laughs> แม่งทำได้กันจะไปกระโดดถีบแฟนบอลสุดยอดครับลูกนี้ดูกันเต็มๆไปเลยครับเอาดูกันได้เต็มตาโอ้โห น้องๆในทีมต้องอายบ้างแหละครับโอ้โหเกินไปจริงๆโอ้เทนฮากช็อก <laughs> แรดฟอร์ด บูโน่เฮ้ยเซิร์เซ่ เฮ้ย โอ้ยมาจะให้กูเป็นฮีโร่ใช่ไหมมาครับคอนเนอร์จังหวะนี้ลุ้นเยี่ยวเหนียวกันทั้งโอเดฟอร์ดแหละครับมาใครก็ได้เดี๋ยวกูยืนตำแหน่งรอยิง สวมวิญญาณลูน่า บอลขอบอลหน่อย กูไม่ลงแล้วกูรอยิงจังหวะนี้ เอา บอลสวยบ้าบุญโอ้ยชนคานโอ้ยแม่งเอ้ย ผู้ตัดสินทดให้4 นาทีครับทุกคนบาเบอร์ริมเส้นมองบาเบอร์หน้าเป้าบาเบอร์ริมเส้นไหลมาไม่ออกกูไม่ออกกูปิดเสาแรก โอเคไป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 นาทีสุดท้ายไปอย่าช้าอย่าช้า อย่าช้าไป ไปกระโชกไป ไปโอ้ โอ้ จบเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับโอ้เสียดายไอ้ลูกที่บาบูนยิงชนคานเมื่อกี้ถ้าเข้าไปนะแม่งคือเป็นเกมที่ดีที่สุดในชีวิตผมเลยเกมเนี้ยแม่งโอ้โหเซฟก็เยอะฟรีคิกก็สวยถ้ายิงประตูตีเสมอได้นะแต่ฟุตบอลก็อย่างนี้แหละครับบางทีมันก็ไม่ได้เป็นดั่งใจหวังไปซะทุกอย่างอะเนาะก็โอ้โหมึง เหี้ย ตุ่มเยอะขนาดนี้เป็นคนนี่กูรู้ว่าเป็นอิสุกอิสัยเราก็เต็มที่แล้วเนาะในฐานะผู้รักษาประตูนะครับผมอ่ะไปดูตารางคะแนนก่อนจบซะหน่อยว่าเราหล่นไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็หวังว่าทีมข้างบนจะสะดุดให้บ้างอะเนาะไหนดูซิโอ้โหซิตี้ก็เฮ้ยก็ ไม่แย่ไม่แย่จากที่ตอนแรกเราจะขึ้นไปเป็นที่2แต่กลับกลายเป็นว่าเราหล่นมาเป็นที่3แทนนะครับผมแต่ตามอยู่แค่แต้มเดียวก็ไม่เป็นไรสู้กันต่อไปครับทุกคนอย่างน้อยลุงบูนก็มีอาวุธอันตรายชิ้นใหม่แล้วก็คือฟรีคิกครับ